ตอนนี้มีอาการวูบวาบนะคะ วูบวาบ
วูบวาบค่ะนอนหนึ่งชั่วโมงค่ะ
นอนครบ
วูบวาบค่ะ
กี่ชั่วโมงคะเมื่อ
หนึ่งชั่วโมงค่ะ ขับมือมือขับค่ะฟาสฟาสสิบสอง
นี
โอ้
่
ย
พี่ตั้มไปแล้ว โอ้ย โอ้ย ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ไปแล้ว ดูดูดูทำท่า นะ ดูดูทำท่านะคะ
ช่วงนี้ร้อนมากรู้ไหมครับร้อนมาก ร้อนมาก
<laughs>
เมื่อวาน
แล้วทางตั้มมีอะไรที่จะบอก
อ่า ดูนะคะ
ลงทะเบียนยี่สิบเอ็ดแล้วแต่ใช้ชื่อแจ้งยี่สิบเอ็ดน่าจะเกินอยู่ตาม
ยี่สิบเอ็ดโอเคกันนะคะ
อันนี้ยี่สิบเจ็ดนะ
ยี่สิบเจ็ด
ไม่มัน พ่อหนุ่มมันมีของพวกผมที่ลงไปด้วยนะอุดร
ขอทีมงานเคลียร์ให้ด้วยนะคะ
เงยหน้าขึ้น จากอุดรมานั่งรถมาด้วยกัน
ขอบคุณทาง
เข้าไปลึกมากนะฮะ
อืม
จังหวัดนะครับ
อื้อหือ
มาตรการที่เป็นมาตรการ
อู้
สังเกตว่า
วาซาบิขึ้นหัว
เป็นไงบ้างอ่ะ
วาซาบิขึ้นหัว
แก้วสุวรรณ